ขั้นตอนที่ 1 นำบล็อกที่เราสร้าง ตามขนาดที่ต้องการมาวางบนผ้า ขั้นตอนที่ 2 ตัดผ้าตามบล็อกที่ร่างไว้ ขั้นตอนที่ 3 ได้ขนาดผ้าตามต้องการจำนวน 2 ขนาด ขั้นตอนที่ 4 นำผ้า2ชิ้นมาวางประกบกัน โดยสลับหน้าของผ้า วัดขนาดบนและล่าง ขนาด 1 เซนติเมตร ขั้นตอนที่ 5 เย็บเนาผ้าแบบที ขั้นตอนที่ 6 กลับด้านผ้า เราจะได้ลายผ้าที่สวยงามทั้งสองด้าน ขั้นตอนที่ 7 วัดความกว้างของหน้าผ้า จะได้ขนาด 15 เซนติเมตร และแบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนละ 5 เซนติเมตร ขั้นตอนที่ 8 พับจีบผ้า จากส่วนที่ 3 ไปหาส่วนที่ 2 ขั้นตอนที่ 9 นำเข็มหมุดมากลัด เพื่อกันผ้าเคลื่อนจากตำแหน่งที่ต้องการ ขั้นตอนที่ 10 วัดขนาดของยางยืด จำนวน 28 เซนติเมตร จำนวน 2 เส้น ขั้นตอนที่ 11 นำยางยืดมาผูกติดกัน ขั้นตอนที่ 12 นำยางยืดมาวางบริเวณริมผ้าทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ขั้นตอนที่ 13 พับริมผ้าจำนวน 2 ครั้ง และเนาไว้ด้วยเข็มหมุด ขั้นตอนที่ 14 เย็บริมผ้าที่นอไว้ โดยเย็บแบบด้นถอยหลังทั้งสองด้านทั้งซ้ายและขวา ขั้นตอนที่ 15 ตรวจสอบความเรียบร้อยของหน้ากากอนามัยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ได้หน้ากากอนามัยไว้พร้อมใช้งาน